23 นักเตะขุนพลทีมชาติไทยชุดลุยยุโรป หลังจากที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ประกาศ 23 รายชื่อนักเตะทีมชาติไทย ชุดที่จะเดินทางไปอุ่นเครื่องที่ยุโรปกับทีมชาติจอร์เจีย และทีมชาติเอสโตเนีย ซึ่งอาจไม่ใช่ชุดที่จัดหนักจัดเต็ม เนื่องจากหลายคนติดภารกิจกับต้นสังกัด แต่ขึ้นชื่อว่าทีมชาติไทย ทุกคนต้องลุยเต็มที่ ติดน่องส่องสนามขอพาติดน่องไปส่องกับ 23 ขุนพล เริ่มจากผู้รักษาประตูที่เรียกมา 3 คน ทั้งกำพลปฐมอัฐกุลมือหนึ่งจากราชบุรี FC สุเมธีโคกโพจากการท่าเรือ FC ที่ในฤดูกาลนี้มีโอกาสได้ลงเฝ้าเสาในลีกเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น และจิรวัฒน์วังทพันธ์จอมหนึบจากขอนแก่นยูไนเต็ดที่ครั้งนี้น่าจะได้รับโอกาสได้สัมผัสกับการเฝ้าเสาในนามทีมชาติบ้าง ขยับมาที่กองหลังมีตัวหลักอย่างกฤษดากาแมนจากชลบุรี FC เอเลียสโดเลาะจากบาหลียูไนเต็ดจักรพันธ์ไพสุวรรณจาก BG ปทุมยูไนเต็ดและอดิศรพรหมรักจากราชบุรี FC ที่กลับมามีชื่ออีกครั้งหลังได้รับบาดเจ็บหนักและหลุดจากทีมชาติไปหลายปี แบ็กซ้ายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างฉัตรมงคลเลืองธนาโรจน์จากชลบุรี FC ส่วนแบ็กขวามีตัวความหวังอย่างนิโคลัสมิเคลสันจากโอเบโอเดนเซ่เจมเบอร์เรดฟอร์ดลูกครึ่งไทยอังกฤษจากอุทัยธานี FC และทิดตองโดจากเมืองทองยูไนเต็ดในส่วนแดนกลางมี 3 ผู้เล่นจากเมืองทองยูไนเต็ดอย่างวีรเทพป้อมพันธ์ที่เป็นตัวเลือกหลักของทีมชาติไทยมาโดยตลอด และพิชาอุชชารวมทั้งปุรเชษฐ์ทอดสนิทที่ในฤดูกาลนี้ยังไม่มีโอกาสได้สัมผัสกับเกมในสนามกับต้นสังกัด แต่กลับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ในศึกชิงแชมป์เอเชียรอบแบ่งกลุ่ม และเอเชียนเกมที่ผ่านมา และ 2 ผู้เล่นจากการท่าเรือ FC ทั้งชานุกูลกาลิน และริมเส้นความเร็วสูงอย่างบดินทร์ผาลา รวมทั้ง 2 ดาวรุ่งจากชลบุรี FC ทั้งชานรงค์พรหมศรีแก้วและเบนจามินเจมส์เดวิด และ 1 ผู้เล่นริมเส้นจากพีทีประจวบ FC อย่างจักกิจลาภตระกูล อีกทั้งมีชื่อของพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลกองกลางตัวรับจาก BG ปทุมยูไนเต็ดที่กลับมามีชื่อติดทีมชาติอีกครั้ง ซึ่งในช่วงหลังนี้เจ้าตัวได้ขยับมาเล่นในวิงแบ็กฝั่งซ้ายในบางเกม ส่วนในตำแหน่งกองหน้าได้เรียกผู้เล่นมา 3 คน คนแรกเป็นอาทิตย์เบิกลูกครึ่งไทยนอร์เวย์จากนครปฐมยูไนเต็ดที่ก่อนหน้านี้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับ และได้ขยับมาเล่นเป็นผู้เล่นแนวรุกทั้งกลางตัวรุกหรือกองหน้า ซึ่งในฤดูกาลนี้เจ้าตัวยิงไปแล้ว 3 ประตู และยังเคยติดทีมชาตินอร์เวย์รุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีมาแล้วคนที่ 2 เป็นธีรศักดิ์เผยพิมายซุปเปอร์ซับจากการท่าเรือ FC ที่ในฤดูกาลนี้ยิงไปแล้ว 4 ประตู และขึ้นนำเป็นดาวซัลโวคนไทยในศึกลีโวไทยลีก และคนสุดท้ายคือดาวรุ่งวัย 18 ปีอย่างยศกรบูรพาจากชลบุรี FC ซึ่งทั้ง 23 ขุนพลจะเดินทางมารายงานตัวในวันที่ 9 ตุลาคมนี้ และเดินทางไปยังประเทศจอร์เจียเวลา 19 นาฬิกา ก่อนที่จะมีคิวเตะกับทีมชาติจอร์เจียในวันที่ 12 ตุลาคมเวลา 23 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย และวันที่ 17 ตุลาคมเวลา 23 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยพบกับทีมชาติเอสโตเนีย ติดน่องส่องสนามขอขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ